สี่สิบบาทค่ะ
ซาวปิ่งจะอันนี้ซาวซาวปิ่ง
ขอบคุณค่ะ
อยู่ยูดีนะจ๊ะ ขายประจำอยู่ยูดีทุกวันอร่อยอร่อยด้วย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ส่องส่อง YouTube ด้วยจ้ะเด้อนี่เด้อ
เผือกมันม่วงมันหวานถั่วเหลืองถั่วแดง
แถมมาแล้วแถมมาแล้ว
ขอขอถ่ายหน่อยนะ
ได้เลยครับ
อันนี้จะลง YouTube อันนี้ ช่อง YouTube
กินดาไก่แซ่บจ้า
คลิปยาว ขายประจำอยู่ยูดีนะคะ นี่ดูหน้าตาดิแต่แซ่บว่าพี่น้องเลี้ยวบ้างรถเถอะนะ
คนขายกับแซ่บครับ
<laughs> คนขายกับแซ่บน้ำบ่ เอ้ยน่ะ โอ้เฮ็ดเฮ็ดเป็นกล้องไว้กับมีกล้องละสี่สิบห้าเจ้อืม
สามสิบหกบาทค่ะ
อันนี้ อันนี้ปลาปลาแซ่บ อันนี้
ได้แล้วครับ
ปลาบาร์บีคิวโอ้นี่นี่หลายรสเนาะ อันนี้ปลาชีส
เอ้า
ปลาดอลลี่
โอเคดีเยอะ
ตัง
อันนี้ขาไก
ตังหนูนี่แหละ
่
จะเอาไปซื้อไอติมกะทิแต่ดูทรงแล้วพี่พศน่าจะเสร็จก่อน
น่องไก่
เหลือไว้ทำไมก่อน
อย่าเสร็จแรงมาก
ลูกค้ากำลังเข้า ผู้ทายกับทายผู้เข้ากับเข้าไป
เก็บไว้ไป
<laughs> เออ ลูกค้าเป็นหลายหลายขายเฮ็ดน้ำกับว่าท่าน
อะไรดีครับมาเรียกได้จ้า
คนน่ะผู้เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่คนน่ะคนน่ะ ผู้คนก็นั่นอยู่คนน่ะ ทอดไปเรื่อยๆเฮ็ดของกับว่าท่าน
ร้อนเรียบร้อย
ขายประจำอยู่ยูดีนะจ๊ะยูดีซอยสี่อุดรธานีนะจ๊ะ ข้าวยำไก่แซ่บ
เจ๊น้อง
มีหลายรสด้วย
ปลาด้วย
อ่ะเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้เอาเอากินมาเลี้ยงบัดนี้
ปลา ปลาดอลลี่ด้วย
ผู้ทายก็ทายไปผู้ซื้อก็ซื้อไปผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไป
ปลาที่เนี่ยเราที่อยากกินปลา
เอาแม่เราบอกแม่เราบอก
ลูกค้าก็เลือกไป
ม่อนแย่ง
เออแม่เราแม่ ถอดย้ำเหรอเนี่ย
เจ็ดสิบสองบาท ค่ะ ได้ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
คุณน่ะ ทอดอยู่หลังร้านเลยได้จ้ะเด้อทอดวิธีการทอดอยู่หลังร้านเลยพุ่นน่ะ
อ่า
ทอดด้วยขายด้วยทำใหม่ๆสดๆทุกวันจ้ะ
ร้อนๆเลยครับ
จ้ะร้อนๆเลย ของเก่าคนสิบ่เก็บไว้ขายเลยขายหมดทุกวันไม่มีของค้างร้านนะจ๊ะร้านเนี้ย ของใหม่สดทุกวัน กำลังเอาลงหม้อ อ้าวประมาณนี้นะจ๊ะ เท่านี้ละจ้า